ค่ะเรื่องที่เราเล่นด้วยกันน่ะ
อ่า
เหมือนกับเราไม่ค่อยเจอกันเพราะว่าในบทเนี่ยเหมือนกับ เป็นเด็กมหาลัยที่อยู่หอตรงข้ามกันเฉยๆมันจะมี moment ที่จะอยู่ห่างๆกันตะโกนคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยถ้าเป็นพี่นิก
ครับ
ใช่
กี้นะไม่มีนะตะโกน
ไม่มี
ยังไง
ปีนเข้าห้องเลย
บุกห้องเลย
นั่นไง
นั่นไง
ใช่ก็คือตอนนั้นก็เหมือนแบบก็รู้จักกันประมาณนึงแต่ว่าไม่ได้แบบเคยคุยกันแบบอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย
ครับ
มาเขาเรียกว่าทำงานด้วยกันจริงจังเนี่ยคือเรื่องนี้แหละเรื่องแรก
ใช่คือเรื่องนี้แหละ
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างน้อง Mook โตขึ้นไหมน้อง Mook เก่งขึ้นไหมครับเต๋าครับ
โตขึ้นครับ
โตขึ้นเห็นตัวโตอะฮะ
สวย สูงขึ้นด้วยสูงขึ้นเปล่าแก้ม
อ๋อสูง
เออ
เนี่ยแหละ
เออ
แก้มก็
เอ้ยอะไรอ่ะสิ
สูงขึ้นโตขึ้นสวยขึ้น
เออค่ะ
แสดงเก่งขึ้น
ครับเก่งขึ้น
ดังมากขึ้น
สาธุ
จากเมื่อก่อนที่ follow น้อยกว่าผมนะเดี๋ยวให้ follow เยอะกว่าผมเยอะเลย
เอ
โอ้ย
อ การแค้นเกิดขึ้น
นี่
เห็นอยู่ไปตามอ่ะไอเพจอะไรนะ เพิ่ม follow 2,000 ต่อ
คนอะไรวะ
ไม่ใช่
ไม่ได้แล้ว
นั่นยาตั้งแต่แล้ว follow
ไม่ใช่
เมื่อก่อนเล่นแล้วเป็นโง่ยอดไลค์ 3,000นะ
พี่กาพี่กาน้องเอง
ตอนเนี้ย
น้องเองน้องเอง
น้องเอง
ตอนนี้ยอดไลค์ 4-5 หมื่นนะ
ของคนกดจริงไง
เออน้องเอง
เฉพาะลงทีมมันได้เงินเป็นล้านนะมึง
โอ้
เฉพาะลงทีมเลยที
น้องเองน้องเอง
น้องเองน้องเอง
น้องเองเนาะ
นะครับก็ถือว่าโตขึ้นแล้วก็ได้ไปเจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
นะครับอาเมฆมาเลยครับได้กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อเพิ่งเจอ